โอ้ นก ฝูงงัวเลมหญ้า ฝูงงัวไผ่นี่เนต ฝูงงัวใคร มีงัวตัวเล็กตัวน้อย วิถีธรรมชาติของคนบ้านนอกเลยเนี่ย ธรรมชาติจริงๆ อันนี้น้าหนองเลยเนี่ย แต่ก่อนเป็นหนองลึก เดี๋ยวนี้ก็คงจะไม่เป็นหนองแล้วแหละ เพราะว่า เอาปราบนาเสมอกันหมด งัว งัวตื่นคนเลยเนี่ย เอ๊นุชทำอะไรเนาะ นก นกกระยาง
น่าจะไม่ใช่วัวของน่าจะไม่ใช่วัวของหญิงหรอกเพราะว่าเพราะว่าวัวของหญิงมันต้องเยอะสิ
อืม งัวหญิงงัวหญิงฝูงใหญ่ก็นี่ ต้นไม้ใหญ่ เขาเอิ่นต้นอีหยังน้อลืมสื่อ ต้นบักแหนบ่ แหนสูงขึ้นเฉียดฟ้า ต้นไม้ใหญ่ ดูนกนั่น นกมาเลี้ยงงัว นกก็มาเลี้ยงงัว ที่ไหนมีงัวที่นั่นจะมีนก ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่านกมาทำอะไรกับฝูงงัว วิถีชนบท ฝั่งตรงนู้นเขาเจ้าทำนาปัง ยืนยันอันนี้คือหนายายแดงเด้อจ้า คือคลิปยายแดงเป็นผู้ถ่ายเอง ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้สวัสดีจ้า บ๊ายบาย